สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามการถ่ายทอดสดการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เรื่องแรกก็คือย้ำเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรที่จังหวัดพิษณุโลกในสัปดาห์หน้าก็ขออนุญาตเลื่อนไปก่อนนะครับ จะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติที่ตึกบัญชาการหนึ่งชั้นห้า ทำเนียบรัฐบาลครับ เรื่องต่อมาครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับรายงานสถานการณ์การสู้รบที่ประเทศอิสราเอลและอิหร่าน ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้สั่งการให้กับกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กระทรวงแรงงานเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการอพยพหากมีคำสั่งจำเป็นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการประสานงานกับกองทัพไทยโดยเฉพาะกองทัพอากาศเพื่อเตรียมเครื่องบินไปรับคนงานไทยที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลและที่ประเทศอิหร่านด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคณะทำงานจะมอนิเตอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สถานการณ์ล่าสุดในประเทศอิสราเอลและอิหร่านครับยังไม่มีรายงานว่าคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบดังกล่าวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้กระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะสถานเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำอยู่ทั้งสองประเทศได้ติดตามสถานการณ์และรายงานมายังประเทศไทยโดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดครับ <coughs> ขออภัยครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับนับตั้งแต่เหตุการณ์ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนายกรัฐมนตรีได้แก้ไขปัญหาทั้งหน้างานนะครับก็คือบริเวณแนวชายแดน ที่มีตั้งแต่เจ็ดจังหวัดที่ติดกับประเทศไทยและกัมพูชาครับนอกจากนี้ยังได้มีการประชุมของคณะที่เกี่ยวข้องก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งจะต้องนัดประชุมกันเป็นครั้งๆไปนะครับเนื่องจากประชุมสมชเนี่ยถือว่าเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ ดังนั้นครับเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการ ตั้งครับคณะทำงานขึ้นมาหนึ่งคณะครับมีชื่อว่าศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับโดยคณะนี้เนี่ยจะประชุมกันและรายงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็จะสรุปผลทุกวันนะครับโดยจะมีท่าน พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับแล้วก็องค์ประกอบก็ประกอบไปด้วยสภาความมั่นคงแห่งชาติเลขาธิการนะครับปลัดกระทรวงต่างประเทศปลัดมหาดไทยปลัดกลาโหมปลัดกระทรวงดีอีครับปลัดพาณิชย์ปลัดแรงงานเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงหรือว่ากอรมนนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนอกจากนี้ครับยังมีองค์ประกอบอื่นครับก็คืออธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายอธิบดีกรมสารนิเทศอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับและรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยรวมทั้งรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบทั้งส่วนของกองทัพด้วยเช่นเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารผู้แทนของกระทรวงการต่างประเทศครับโดยมีหน้าที่ในการประชุมกันทุกวันนะครับ ยึดรูปแบบของเหตุการณ์น้ำท่วมก็ดีหรือว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งจะต้องรายงานสถานการณ์ตลอดทั้งวันครับวันนี้จะเป็นการประชุมนัดแรกเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับผลการประชุมเป็นเช่นใดก็จะนำเรียนให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบต่อไปนะครับ กลับมาที่เรื่องของการประชุมในห้องประชุมคณะรัฐมนตรีมีเรื่องน่าสนใจแล้วก็เป็นที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทยนะครับผมก็เป็นคอมอเตอร์สปอร์ตครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นที่เมืองไทยจะมีการแข่งขันระดับโลกมาเกิดขึ้นอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วก็เป็นรูปธรรมครับที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับเห็นชอบในการเสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถยนต์สูตรหนึ่งฟอร์มูล่าวันนะครับแล้วก็รายการ เอฟ ไอ เอ ซึ่งสหพันธ์การแข่งขันรถยนต์นานาชาติหรือ เอฟ ไอ เอ นั้นให้การรับรองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการอนุมัติหลักการนะครับและดำเนินการต่อไปครับในการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สนามโดยสรุปนะครับสนามการแข่งขันรถยนต์สูตรหนึ่งฟอร์มูล่าวันนั้นจะอยู่ในกรุงเทพมหานครครับที่บริเวณ สวนจตุจักรต่อเนื่องไปยงโทษครับต่อเนื่องไปยังสถานีกลางบางซื่อนะครับแล้วก็วิ่งหลังปตท.เส้นนั้นนะครับระยะทางประมาณ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรครับและก็จะแข่งขันกันทั้งหมดศุกร์เสาร์อาทิตย์โดยปกติการแข่งขันรถยนต์สูตรหนึ่งเนี่ยนะครับวันศุกร์เนี่ยนะครับเขาจะเป็นการทดสอบสนามหรือว่าเป็นการลองขับ วันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นการ qualify หรือที่เรียกกันว่าการหาตำแหน่งจุดสตาร์ทอันดับหนึ่ง pole position เนี่ยนะครับจากนั้นในวันอาทิตย์ก็จะเป็นการแข่งขันแต่สามวันการแข่งขันอย่างเป็นทางการเนี่ยจะบวกลบไม่น้อยกว่าห้าวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมทีมการมาศึกษาสนามการมาวัดอุณหภูมิแข่งการเตรียมความพร้อมใน paddock ก็ดีหรือว่า pit stop อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยเป็นมติครม.เดิมตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมษายนปีที่แล้วนะครับปี หกเจ็ด ครับที่ให้สำนักงานส่งเสริมการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนเนี่ยไปศึกษาความเป็นไปได้ครับและให้การกีฬาแห่งประเทศไทยไปศึกษาและให้กรุงเทพมหานครร่วมกันพิจารณานะครับและให้ในส่วนที่เกี่ยวข้องหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคมกระทรวงอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันรถยนต์ระดับโลกแบบนี้นะครับ ส่วนระยะเวลาที่วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับก็คือแข่งขันกันทั้งหมดสามวันต่อปีครับเป็นเวลาห้าปีครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับเพราะฉะนั้นท่านใดเป็นแฟนคลับของ Formula One นะครับก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับปี เจ็ดหนึ่ง จะเริ่มทำการแข่งขันในประเทศไทยครับส่วนใหญ่ก็จะแข่งขันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ พื้นที่หลักๆอย่างที่ผมนำเรียนครับจตุจักรครับประกอบไปด้วยสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ประมาณแปดร้อยกว่าไร่สถานีขนส่งหมอชิดสองนะครับพื้นที่หนึ่งร้อยกว่าไร่พื้นที่ใกล้กับตลาดนัดจตุจักรประมาณสองร้อยสี่สิบไร่ พื้นที่สวนสมเด็จนะครับที่เกี่ยวข้องประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบสามไร่นะครับแล้วก็มีพื้นที่หลังปตท.พื้นที่การรถไฟครับจำนวนรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ สองพัน ไร่นะครับก็ถือว่าเหมาะสมในการจัดการแข่งขันซึ่ง สมาพันธ์การแข่งขันรถยนต์นานาชาติหรือ เอฟ ไอ เอ นั้นเนี่ยก็ได้มาศึกษาความเป็นไปได้ในประเทศไทยหลายครั้งครับย้ำนะครับอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าประเทศไทยจะมีการแข่งขันระดับโลกซึ่งก็ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันนะครับว่าจะเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยซึ่งรัฐบาลก็ให้การสนับสนุนครับนอกจากนี้ครับยังมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายนะครับจะมีคอนเสิร์ตจะมีการแสดงนิทรรศการจะมีกิจกรรมมากมายหลากหลายในการแข่งขันรถยนต์สูตรหนึ่งฟอร์มูล่าวันในประเทศไทยครับและนี่ก็คือในส่วนที่มีการพิจารณากันในห้องประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับเรื่องอื่นๆจะให้ท่านรองคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงในที่ประชุมต่อครับ
ขอบคุณครับท่านโฆษกครับ สื่อมวลชนทุกท่านครับท่านพี่น้องประชาชนที่ติดตามการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในส่วนของผมเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งวันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็ได้เสนอมาตรการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย นะครับซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญก็คือ กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้เสนอให้รัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองคณะที่ห้าคือมีท่านรองพิชัยชุนหวชิระนะครับ เพื่อให้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือจูงใจให้แก่ชาวไร่อ้อยนะครับเพื่อรับซื้ออ้อยสดคุณภาพดีนะครับร้อยละร้อยนะครับอ้อยสดคุณภาพดีร้อยละร้อยกรอบวงเงิน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทโดยใช้แหล่งเงินทุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสนะครับ โดยได้มอบหมายให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมพิจารณาเลือกจ่าย ให้กับเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐโดยให้ธกสนะครับปรับปรุงข้อมูลค่าใช้จ่ายในการดำเนินการภายใต้มาตรการสร้างแรงจูงใจแก่ชาวไร่อ้อยในการเก็บอ้อยสดคุณภาพดีอันนี้ก็หมายความว่าซื้อใบอ้อยสดนะครับในวงเงินทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท เห็นควรนะครับเพื่อให้เป็นการช่วยลดต้นทุน ในอัตราต้นทุนทางการเงินธกสประจำไตรมาสนะครับ บวกหนึ่งพร้อมทั้งมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมและธนาคารธกสปรับปรุงรายละเอียดข้อมูลที่หน่วยงานของรัฐที่ต้องการเสนอพร้อมกับขออนุมัตินะครับตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับเกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะครับแล้วก็เห็นควรอนุมัตินะครับให้กระทรวงอุตสาหกรรมจัดทำแผนการสนับสนุน ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บ อ้อยโดยไม่ต้องเผาหมายความว่าการเก็บใบอ้อยเนี่ยเขาไปเผาทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้นะครับธนาคารกกสก็ได้แจ้งโดยท่านรัฐมนตรี จุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่าต้นเดือนกรกฎาคมก็สามารถที่จะนำเงินชำระให้กับทางเกษตรกรที่อยู่ในโครงการนี้ได้นะครับนี่คือวาระแรกนะครับ ลำดับถัดมานะครับเป็นเรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับในการขออนุมัติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องร่างประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องห้ามตั้งหรือขยายโรงงานผลิตเหล็กเส้น คอนกรีตหรือเหล็กแท่งเล็กเหล็กแท่งเล็กนะครับสำหรับเหล็กเส้นคุณภาพ สำหรับเหล็กเส้น คอนกรีตเสริมคอนกรีตทุกขนาดทุกท้องที่ใน ราชอาณาจักรสาระสำคัญก็คือว่าขณะนี้เรื่องเหล็กเนี่ยครับมันเป็นเรื่องว่า oversupply เพราะฉะนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมจึงขอเสนอมายังคณะรัฐมนตรีเพื่อมีมติอนุมัติในหลักการร่างประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องห้ามตั้งหนึ่งห้ามตั้งสองห้ามขยายโรงงานผลิตเหล็กเส้นเสริมคอนกรีตเหล็กแท่งเล็ก สำหรับเหล็กเส้นเสริมคอนกรีตทุกขนาดทุกท้องที่ในราชอาณาจักรขยายไปเมื่อไหร่ครับขยายออกไปอีกเป็นเวลาห้าปีตั้งแต่วันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเก้ามกราคมสองพันห้าร้อย เจ็ดสิบสามนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นเรื่องคุ้มครองนะครับไม่ให้มีปรากฏการณ์ oversupply สำหรับเหล็ก ประเภทก็เหล็กเหล็กแท่งเหล็กเสริมเหล็กเส้นเสริมคอนกรีตครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของครม.ได้เห็นชอบปรับปรุง และขยายระบบจำหน่ายไฟฟ้า ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับโดยเป็นโครงการปรับปรุงขยายระบบจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าระยะที่สามระยะที่หนึ่งเนี่ยนะครับลงทุนใช้วงเงินไปทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยสามจุดห้าศูนย์ ล้านบาทนะครับคราวนี้โครงการนี้เป็นโครงการระยะที่ระยะที่สิบสามส่วนที่สองวงเงินทั้งหมดที่ขอมานะครับคือ หกหมื่น เจ็ด หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามจุดเก้าศูนย์ ล้านบาทเป็นเงินกู้ในประเทศนี่ ห้าหมื่นเก้าร้อย ล้านบาทและเงินของกฟน.กฟน.นี่ให้บริการกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการนะครับในปริมณฑล เป็นเงินของกฟน.นี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยแปดสิบสามจุดเก้าศูนย์ ล้านบาทกระทรวงการคลังไม่ต้องค้ำประกันเพราะเหตุว่าเป็น รัฐวิสาหกิจที่มั่นคงนะครับอันนี้ก็คือครม.ก็อนุมัตินะครับเพื่อเป็นการขยาย โครงการระยะที่สิบสามส่วนที่สองนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับอันนี้เป็นเรื่องกระทรวงมหาดไทยเสนอนะครับให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกฟผ.กู้เงินในประเทศเพื่อเป็นการลงทุนสำหรับการลงทุนในแผนระยะยาวใน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกแผนงานและงานปีใหม่หก สองพันห้าร้อย ก็เรียกว่างานรายปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกสองงานอันนั้นแผนงานนี้สองงานรวมวงเงินรวมกรอบวงเงิน เก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับแผนงานระยะยาวปีใหม่อ่าปีไม่ใช่ใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนหกแผนงานและรายปีใหม่ปีรายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองแผนงานนี้ก็คือเป็นวงเงินทั้งสิ้นนะครับ ห หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย หกร้อยจุดแปดหก ล้านบาท หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาทเศษนะครับมีแบ่งเป็นเงินรายได้ของกฟผ สามพันหกร้อยหกสิบเก้าจุดแปดหก ล้านบาทและเงินกู้ในประเทศ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับแผนงานปีปี แผนงานระยะยาวใหม่นะครับผมจะอ่านเป็นปีใหม่อยู่เลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก แผนงานนะครับขออนุญาตที่จะ สั้นๆก็คือหนึ่งแผนงานปฏิบัติการดิจิทัลด้านสื่อสารและโทรคมนาคมของกฟผ.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้นะครับแล้วก็แผนงานปรับปรุงระบบป้องกันและควบคุมสถานีไฟฟ้าชั่วคราวแล้วก็ แผนงานปรับปรุงประสิทธิภาพ ควบคุมป้องกันสถานีไฟฟ้าระยะที่สามนะครับแล้วก็แผนงานจัดหาพร้อมติดตั้งระบบไฟฟ้าขัดข้องนะครับแล้วก็ห้าแผนงานก่อสร้างสายส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี เชื่อมโยงระหว่างสถานีไฟฟ้าเกาะสมุยหนึ่งและก็สถานีไฟฟ้าเกาะสมุยสองนะครับมีรายละเอียดเป็นตัวเลขเดี๋ยวจะส่งให้นะครับแล้วก็หกแผนงานย้ายแนวและงานเปลี่ยนทดแทนอุปกรณ์ในระบบจำหน่าย และสายส่งไฟฟ้าเพื่อความมั่นคง เพื่อเพิ่มความมั่นคงนะครับแล้วก็งานสองงานปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับรายรายปีใหม่จำนวนสองงานก็คือหนึ่งงานขยายเขตระบบจำหน่ายและระบบสายส่งสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็งานที่สองเป็นงานปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ จำหน่าย ระบบจำหน่ายแรงต่ำอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งกระทรวงการคลังแล้วก็ก็เห็นชอบนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการแต่งตั้งนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการแต่งตั้งที่สำคัญอยู่ขออนุญาตแถลง สองส่วนนะครับ การแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒินะครับในคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดนะครับก็คือหนึ่งแต่งตั้งคุณชาติพงศ์วีรพันธ์นะครับ ธีรพันธ์แล้วก็คุณอภิชาติเพชรประสิทธิ์นะครับแล้วก็พันเอกผ่านศึกอนันตพงศ์ อันนี้เป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับมีการแต่งตั้ง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกสองท่านนะครับก็คือคุณจิตตาหมีทองตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของท่านอนุทินชาญวีรกูลแล้วก็แต่งตั้ง นายรังสรรค์วันชัยธนวงศ์ตำแหน่งที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีของท่านอนุทินชาญวีรกูลครับของผมครบถ้วนครับท่านรองโฆษกครับ
ครับต่อไปเชิญรองโบ๊ทได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกครับครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้นะครับประชุมครม.ก็มีหลายเรื่องราวเช่นเคยครับ ของผมนะครับมีสามเรื่องครับสั้นๆครับจะเป็นเรื่องแรกนะครับเป็น เรื่องที่หนึ่งนะครับคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นะครับขอเสนอครม.ให้พิจารณายกเลิกมติครม.นะครับวันที่สามสิบตุลาคมหกหนึ่งนะครับเรื่องการขออนุมัติโครงการศูนย์ซ่อมบำรุง ท่าอากาศยานอู่ตะเภานะครับทั้งนี้นะครับมีผลให้ตั้งแต่วันที่ครม.มีมติยกเลิกนะครับเนื้อหาสาระสำคัญคือครม.มีมติเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมหกหนึ่งนะครับให้อนุมัติในหลักการโครงสร้างโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานอู่ตะเภาตามที่กพอ.มีการขอหรือ อี อี ซี นั่นเองนะครับซึ่งทางภาครัฐได้มอบหมายทางกองทัพเรือนะครับดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์ซ่อมบำรุงท่าอากาศยานอันใหม่นะครับได้ให้บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนร่วมลงทุนกับภาคเอกชนเพื่อออกแบบจัดหาที่ตั้งและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เนื่องด้วยต่อมานะครับการบินไทยนะครับได้พ้นสภาพจากการเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับตามที่ทราบกันนะครับตามหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องและเป็นผลให้การบินไทยไม่สามารถอยู่ในฐานะหน่วยงานเจ้าของโครงการครั้งนี้ได้นะครับตามประกาศของ พี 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 อี อี ซี Track ได้จึงไม่สามารถดำเนินการให้เป็นไปตามมติครม.เมื่อวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดได้ดังนั้นสกพอ.จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินการนะครับจากการที่ให้การบินไทยร่วมลงทุนกับภาคเอกชนเพื่อออกแบบจัดหาติดตั้งอุปกรณ์และเครื่องมืออาคารต่างๆจะเปลี่ยนมาเป็นให้ภาคเอกชนเช่าที่ดินเพื่อประกอบกิจการศูนย์ซ่อมบำรุงท่าอากาศยานแห่งนี้แทนนะครับและวันนี้ก็ครม.ก็มีมติเห็นชอบตามที่ อี อี ซี ได้เสนอครับผม นี่คือเรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคมนะครับวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องสำคัญนะครับที่กระทรวงคมนาคมนะครับได้เสนอต่อครม.นะครับขอให้มีการรวมโครงการระบบรถไฟฟ้าชานเมือง สายสีแดงช่วงตลิ่งชันศาลายาและก็เพิ่มสถานีเพิ่มเติมอีกสามสถานีก็คือสถานีพระรามหก สถานีบางกรวยกฟผ.และและสถานีบางฉิมพีนะครับและโครงการระบบรถไฟฟ้าชานเมือง ขอโทษนะครับรถไฟชานเมืองไม่ใช่รถไฟฟ้ารถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อนช่วงตลิ่งชันศิริราชเข้าด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นสัญญาเดียวและเป็นการเปลี่ยนชื่อโครงการทั้งสิ้นให้เป็นชื่อใหม่อยู่ในชื่อโครงการระบบรถไฟชานเมือง สายสีแดงอ่อนช่วงศิริราชตลิ่งชันศาลายาและเพิ่มสถานีเพิ่มเติมสามสถานี เนื้อหาสาระที่สำคัญนะครับเดิมครม.เคยมีมติเมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสองนะครับอนุมัติหลักการให้รฟท.ดำเนินโครงการ ดังกล่าวนะครับในกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทล้านบาทเศษนะครับในระยะเวลาห้าปีและก็มีมติเมื่อวันที่ห้ามีนาเช่นกันให้ดำเนินโครงการอีกช่วงหนึ่งคือช่วงตลิ่งชันศรีราชในกรอบวงเงิน หกพัน ล้านบาทเศษนะครับซึ่งทั้งสองโครงการดังกล่าวนะเป็นโครงการส่วนต่อขยายจากโครงการเดิมนะครับที่มีการสร้างระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงระหว่างบางซื่อตลิ่งชันอยู่แล้วนะครับ ประเด็นที่สำคัญคือทั้งสองโครงการนี้ครับมีพื้นที่บางส่วนนะครับในโครงการมีส่วนทับซ้อนกันจึงจำเป็นต้องมีการปรับปรุงควบคุมการเดินรถของทั้งสองโครงการให้สอดคล้องกันดังนั้นเพื่อลดความซับซ้อนของงานนะครับเพื่อเชื่อมต่อกับระบบเดิมและเพื่อให้ทั้งสองโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้บริการได้พร้อมกันรฟท.จึงเห็นสมควรให้ทั้งสองโครงการ เข้าร่วมกันเพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นสัญญาเดียว โดย การรวมโครงการดังกล่าวนะครับ จะส่งผลดีในกรอบวงเงินอย่างไรครับ ก็คือทั้งสองโครงการจะทำให้เงินโดยรวมลดลงนะครับ จากเดิมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทเศษ จะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทเศษนะครับ ลดลงมากถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ก็นี้ก็เป็นผลประโยชน์ที่สิ่งที่ได้รับได้จากการรวบรวมโครงการนี้ และรฟท.ยังเสนอต่อนะครับ ว่าในปัจจุบันเนี่ยแผนการดำเนินโครงการปัจจุบันได้ขณะปัจจุบันเนี่ยสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ภายในเดือนมกราคมหกเก้านี้ แล้วจะพร้อมเสร็จในเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้ และเปิดใช้บริการได้ในเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับผม นี่คือเรื่องที่สองครับ และเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ ของผมเองก็จะเป็นเรื่องของ รถ อี วี การขอเช่ารถ อี วี ของขสมกนะครับ วันนี้กระทรวงคมนาคมเช่นเคยนะครับ ขออนุญาตนำเสนอครม.มีมติให้ขสมกนะครับดำเนินการจัดซื้อรถยนต์โดยสาร เดิมนะครับ แต่รถซื้อโดยสารเชื้อเพลิงก๊าซ เอ็น จี วี จำนวน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คัน เพื่อนำมาทดแทนรถเดิมที่ใช้น้ำมันดีเซล วงเงินรวมรวม หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเศษนะครับ ต่อมาขสมกได้มีการทบทวน และก็มีการจัดหาแผนฟื้นฟูของขสมก โดยการศึกษาพบว่ารถโดยสารเดิมของขสมกส่วนใหญ่เป็นรถเชื้อเพลิง ใช้พลังงาน แล้วก็ มีอายุงานใช้งานมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปี และมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงสูง จึงมีการเปลี่ยนแปลงและนำเสนอเป็นการใช้รถโดยสารปรับอากาศพลังงานสะอาด หรือที่เรียกกันว่ารถ อี วี นะครับ จะเป็นแนวทางที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง และก็การซ่อมบำรุงและปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรวมทั้งสร้างมลภาวะให้กับสังคม และก็มหากรุงเทพมหานครได้อย่างดีด้วยครับ และครั้งนี้นะครับ ขสมกจึงขอทบทวนมติครม.ในวันนี้นะครับ เสนอ ให้จัดจัดเช่ารถโดยสารประจำทางปรับอากาศพลังงานสะอาด อี วี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คัน ในระยะเวลา ห้า เจ็ด ปี ขอโทษครับ เจ็ด ปี โดยใช้วงเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทเศษนะครับ โดยรถจำนวนดังกล่าวทั้งหมดนะครับ จะนำมาเปลี่ยนทดแทนที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ โดย โดยรายละเอียดของโครงการนะครับ ประมาณการรายได้ทั้งหมด ของโครงการตลอด เจ็ด ปีนี้จะสูงถึง ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทเศษนะครับ และประมาณการรายจ่ายอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาทเศษ ซึ่งบวกลบคูณหารดูแล้วนะครับ โครงการจะมีกำไรสุทธิตลอดโครงการสูงถึง สิบเก้าล้าน สิบเก้าหมื่น ล้านบาทเศษนะครับผม ส่วนแผนการรับรถโดยสารนะครับ จะแบ่งออกเป็น สาม ระยะดังนี้นะครับ ระยะที่หนึ่ง ห้าร้อย คันแรกนะครับ จะเริ่มรับช่วงกรกฎาคมหกแปดนี้นะครับ แล้วก็ระยะที่สอง เช่นกัน ห้าร้อย คันนะครับ สิงหาหกแปดนะครับ และสุดท้ายระยะที่สาม อีก ห้าร้อยยี่สิบ คัน จะเป็นกันยาหกแปดนี้ครับ ครับ ทั้งสามเรื่องครับ
สื่อมวลชนครับพรุ่งนี้วันพุธนะครับที่ สิบแปด มิถุนายน จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่สามนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในการพิจารณาซึ่งจะเป็นวาระที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับเพื่อที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการชุดนี้จากนั้นก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปในโอกาสหน้านะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นการสรุปก่อนครับว่าผลการประชุมจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับทั้งหมดนี้คือการแถลงข่าวของการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปีนี้ครับขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนและขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมในทุกแพลตฟอร์มนะครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ